ครอบครัวหนูนั่งล้อมวงเตรียมกินอาหาร มื้อนี้เป็นสปาเกตตี้ เมนูถนัดของคุณปู่ จะกินแล้วนะ ครอบครัวหนูพูดขึ้นพร้อมเพรียงกัน ทันใดนั้นเอง จ๊อก มีเสียงท้องร้องดังลั่นมาจากนอกหน้าต่าง ร้านสปาเกตตี้แถวยาว พอเปิดหน้าต่างออกไป ก็พบสัตว์หางลายตัวหนึ่งนอนหมดแรงอยู่ ผมคือแพนด้าแดง ผมนอนกลางวันนานเกินไป ตอนนี้หิวมาก ไม่มีแรงเลยล่ะ แย่แล้วแย่แล้ว พวกหนูต่างถือจานสปาเกตตี้ของตัวเองออกมาป้อนเจ้าแพนด้าแดงจนหมดเกลี้ยง แต่อาหารเที่ยงของหนูตัวเล็กจิ๋วไม่ช่วยให้เจ้าแพนด้าแดงอิ่มเลยสักนิด คุณปู่หนูจึงนำวัตถุดิบที่มีอยู่ในบ้านมาทำสปาเกตตี้เพิ่มให้อีก กว่าเจ้าแพนด้าแดงจะพอมีแรงลุกขึ้นมาได้ ก็ปรากฏว่า ของกินในบ้านพวกหนูหายวับ แทบไม่เหลืออะไรอีกแล้ว ขอโทษนะครับ นี่ผมกินจนหมดเลยเหรอ เจ้าแพนด้าแดงพูดอย่างสำนึกผิด แต่คุณปู่หนูยิ้มให้แล้วบอกว่าถึงคราวลำบากก็ต้องช่วยเหลือกันนะตอนนี้ในบ้านเหลือแค่เส้นสปาเกตตี้แข็งๆที่ยังไม่ได้ต้ม ครอบครัวหนูจึงแทะกินกันกรุบกรับ กินแบบนี้ก็อร่อยดีเหมือนกันนะ เพราะว่าหิวนะสิ แต่ว่าก็ยังอยากกินเส้นสปาเกตตี้ร้อนๆคลุกกับน้ำซอสแสนอร่อยฝีมือคุณปู่อยู่ดี เจ้าแพนด้าแดงได้ยินดังนั้นจึงเอ่ยขึ้นว่า ผมจะไปหาวัตถุดิบสำหรับทำสปาเกตตี้มาให้นะครับ ไม่เป็นไรไม่ต้องคิดมากหรอก ถึงคราวลำบากก็ต้องช่วยเหลือกันฮะ เจ้าแพนด้าแดงวิ่งฉิวเข้าไปในป่า แต่แล้วก็ต้องหยุดกึกว่าแต่วัตถุดิบสำหรับทำซอสสปาเกตตี้มีอะไรบ้างล่ะเนี่ย ทันใดนั้นเอง มีเสียงดังมาจากด้านหลัง พวกเรารู้จ้ะ ตรงปลายหางของเจ้าแพนด้าแดง มีพี่น้องหนูเกาะติดกันมาเป็นพรวน ของที่ใช้ทำซอสสปาเกตตี้ก็มีมะเขือเทศ หอมหัวใหญ่ มะเขือม่วง เห็ด กระเทียม โหระพา ชีส ไข่ไก่ แล้วก็วิปปิ้งครีม ตอนนี้ในป่ามีเห็ดขึ้นเยอะแยะพอดีเลยล่ะ ทั้งหมดพากันเดินเข้าไปในป่าลึกบนภูเขาจ๊อกจ๊อก ทันใดนั้นหงิงหงิงแย่แล้วล่ะห้อง คุณหมาตัวหนึ่งกำลังนั่งกุมขมับอยู่ข้างๆรถลากที่พังเสียหายล้อรถลากของคุณหมาตกลงไปติดอยู่ตรงหน้าผานั่นเอง ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจัดการให้ เจ้าแพนด้าแดงปีนลงหน้าผาไปอย่างคล่องแคล่ว แล้วคว้าล้อรถลากซึ่งห้อยต่องแต่งอยู่ที่กิ่งไม้ขึ้นมา ขอบใจนะห้อง พวกเธอใจดีจังเลย คุณหมาพูดอย่างดีใจ ถึงคราวลำบากก็ต้องช่วยเหลือกันน่ะ เจ้าแพนด้าแดงบอก ฉันก็มาเก็บเห็ดเหมือนกันละห้อง ฉันจะหาเห็ดเผื่อพวกเธอด้วยเป็นการตอบแทนนะห้อง คุณหมาใช้จมูกดมกลิ่นหาเห็ดได้ทำให้ได้เห็ดมากองโตเลยทีเดียว แบบนี้เราก็ทำสปาเกตตี้เห็ดได้แล้ว แล้วท้องของสัตว์ทุกตัวก็ร้องดัง จ๊อก ทันใดนั้นมีเสียงดังขึ้นมาจากพื้น เฮ้ย อะไรกันเนี่ย แย่จังเลย และเจ้าของเสียงในพงหญ้าก็คือ